ผมไม่ค่อยรู้จักหรอกตัวเนี้ย ต้องรบกวนคุณละ
ในช่วงตอนนี้นะครับ เราก็ มาหาที่พักนะครับ แต่ตอนเนี้ย รีสอร์ทริมผาเนี่ย จุดกางเต็นท์ค่อนข้างเต็มครับ เราก็เลยต้องไปหาจุดอื่น เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับขึ้นไปบนจุด วัดอุณหภูมิของภูทับเบิกนะครับ เนี่ยฮะ อัดกันอย่างมันแล้วดูดิ ดูการขับรถนี่อัดกันอย่างมันมากเลย
มีตรงไหนไหมครับ อืม ไอที่รถยนต์นั่นปะ อ่าตอนนี้เราถึงภูทับเบิกนะครับ ก็คืออันเนี้ยบรรยากาศยามเย็นของภูทับเบิกเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูเวลาก่อนเลยตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ โอ้โหแบบบรรยากาศแบบโคตรฟินน่ะ ผมบอกเลย แบบฟินจริงๆ ดูสิ ดูสิ โอ้โห ฟินมากๆ ฟินจริงๆ อ่าอันนี้พี่ที่ก็มากับเรา แล้วก็พี่ที่มาจากรังสิตนะที่เราเจอกันที่นี่ คุยกันถูกคอคุยกันยาว โหอย่างฟินนะบอกเลย อันนี้ผมมาครั้งที่สองในชีวิตแล้วนะครับภูทับเบิกเนี่ย เป็นหมอกที่ฟินมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบน จุดวัดอุณหภูมิของภูทับเบิกนะครับ รู้สึกว่าหอบอะออกซิเจนน้อย นี่นะ ใครมานะ ใครก็ต้องมาถ่ายคู่กับป้ายนี้เหมือนกับสองสาวครับสองท่านเนี่ยครับ นี่ไงจะสลับกันถ่าย โอ้ย เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อย เดิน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  เนี่ย ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรครับ ดูหมอกอะไม่เห็นด้านล่างเลย ฟิน ฟินจริงๆ นี่ไงเขาเรียกว่า อาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมิ จุดชมวิวภูทับเบิกครับ คือผมลงมติกับพี่ที่เดินทางมาด้วยว่าที่จะไปงานผีตาโขนน่ะ เราจะแวะภูทับเบิกก่อน แล้วว่า วันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็จะอยู่นี่ ก่อนเพราะว่าขบวนแห่อะ มันมีวันจันทร์ คือวันที่แปด เนี่ยบอกแล้วมันฟินมากเลยเนี่ยโหเป็นไงครับอันนี้แค่บรรยากาศยามเย็นนะ ถ้าเป็นตอนเช้านี่โคตรฟินบอกเลย เนี่ยโอ้โห อันนี้ฤดูฝนนะโหมันโคตรฟินน่ะ ตอนนั้นผมมาจำได้เลยปลายฝนต้นหนาว เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าดีกว่า แต่ในระหว่างดูรอดูตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะถ่ายตอนคืนให้ดูด้วย โอ้ย หอบแดก หอบกินหอบกินหอบกิน ตอนนี้นับยี่สิบเจ็ดองศาโอ้โห ผมบอกได้เลยว่าผมฟินมากๆเลยอะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลย อันนี้ต้องเรียกว่าทริปยังไม่ได้นอน เพราะว่าเมื่อเมื่อวานเนี้ยผมซัดเบียร์มาสามขวดน่าจะเกินนั่นแหละ และเสร็จแล้วก็ ออกเดินทางมาช่วงวันตีสาม ก็จัดของเสร็จอะไรเสร็จเนาะ ก็เลย ซัดรถออกมาเลย มารอ เพื่อนจากเพชรบุรีที่วังน้อยอีกทีหนึ่ง อ้าวเรามาถึงตีสามแล้วเพื่อนบอกว่า ยางรั่วโอ้โหจบเลยรออีกหนึ่งชั่วโมงเลยได้ออกมาตีสี่ เลยมาถึงภูทับเบิกนี่ก็ ประมาณ บ่ายสองมั้ง ถามว่าการเดินทางครั้งนี้สนุกไหมสนุกมากครับ มองไม่เห็นข้างล่างเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยดูจุดกลางเต็นท์ที่เรากางกันไว้ดิ โอ้โหแบบ บอกมีหมอกอะไรอย่างฟินน่ะ อันนี้แค่บรรยากาศตอน ห้าโมงครึ่งนะครับ หืม แล้วถ้าตอนเช้านี่น่าจะฟินขนาดหนักเลย สุดๆ เฮ้ย ตอนนี้ไอออกปากแล้วอ่ะ นี่แค่ช่วงห้าโมงครึ่งนะ เห็นไม่รู้กล้องโกโปรจะเห็นหรือเปล่านะ ควันออกปากแล้วตอนเนี้ย ควันออกปากแล้ว ไหนไหนพี่พี่บอกควันออกปากนะพ่นควันนี่พ่นควันนี่ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศตอนที่ฟ้าเปิดนะครับ ตอนที่มีหมอกจางๆ หรือทะเลหมอกนะครับ ผมว่าบรรยากาศมันโคตรฟินน่ะ เนี่ย ทะเลหมอกตอนห้าโมงเนี่ย ตอนหกโมงเย็นเนี่ย โห ฟินมาก และยิ่ง หมอกเปิดนะ โอ้ มันเห็นทัศนวิสัยแบบ อื้อหือ นี่ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู เฮ้ย มันโคตรฟินเลย เอาจริงๆ มากี่ครั้งก็ฟินเหมือนเดิม บรรยากาศ เมื่อยามฟ้าเปิดตอนหกโมงเย็นที่ภูทับเบิกเมื่อไม่มีหมอกนะครับ โอ้โห บรรยากาศแม่งฟินชิบหายเลยอ่ะ ทางรถเลี้ยวเคี้ยวคด อื้อหือ นี่คือบรรยากาศยามมืดของภูทับเบิกครับผม ข้างล่างนี่จะเป็นไฟ ตามโรงแรมต่างๆเลยครับ อื้อหือ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนหออุณหภูมิดีกว่าครับ ไป นี่คือบรรยากาศบนหอวัดอุณหภูมิของบนยอดเขาภูทับเบิกนะครับ บรรยากาศที่ มีแสงสว่างเต็มไปด้วยผู้คน ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมโคตรหอบเลย เหมือนออกซิเจนที่นี่เบาบางมาก ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะทุกๆคนก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ
ขึ้นมาโอ้โหยังสวยเป็นทะเลเลย
ใช่ อันนี้คือทะเลหมอกตอนกลางคืนนะครับ แบบฟินฟิน
โอ้ยเอ้ยมันขึ้นมาเว้ยมันจากข้างล่างมันขึ้นมาพี่
ใช่ ถ้าหมอกลงตอนกลางคืนน่ะ ที่เป็นทะเลหมอกอะ ไฟด้านล่างจะมองไม่เห็นเลย โอ้โห มืดตึบ แล้วน่าจะสัมผัสกับหมอกแบบ อื้อหือ คือแบบโคตรฟินนะครับ บอกเลย เลย โคตรฟิน เลย บรรยากาศแบบอย่างฟินอะ อันนี้คือตอนเช้านะ ประมาณตีห้าครึ่ง นี่คนก็อย่างน้อยมากเลยอะ นี่คือบรรยากาศยามเช้า ของทะเลหมอกภูทับเบิกนะครับ อืมบรรยากาศยามเช้า
มาจ้าเกินไป
เดี๋ยวก็ไหลมาอีกครับใจเย็น อืม อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าของภูทับเบิกนะครับ ผมมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ฟินทุกครั้งครับ อืม ตอนนี้อยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาไปซะแล้วไม่ทันแล้ว ไวเกิน
ไวเกิน กลับไม่ทันเลยอ่ะ
<laughs> โหมันฟินมากเลยอะ
ใช่ครับ เราไม่ได้อยู่ใน หมอกนะครับ เราอยู่ในเมฆ
<laughs> เอ้ยชอบคำพูดพี่นี้มากเลยอะ
ใช่ครับ เราไม่ได้อยู่ในหมอกนะครับ
อืมต้องกลุ่ม
ใช่ เราต้องมีกล้องสวยๆครับ ไอโฟนสวยๆรอพระอาทิตย์ขึ้นครับทุกคน
ตื่นมาตีห้าครึ่งพี่ ตื่นมาตีห้าก็เพื่อสิ่งนี้ มาแล้ว
น่ะได้แน่นอนละ
นี่มาเดินเล่น นี่นี่มาเที่ยวทั่วมาแล้วแต่ตอนเนี้ย
ใช่ครับ ก็มาทั่วเกือบทั่วแล้วครับแต่ก็ยังมา มันสวยงามเสมอเวลาที่เรามา
แต่ก็ยังมา อืมครับผม มากี่ครั้งแล้วครับพี่
มากี่ครั้งก็สวยไม่ซ้ำครับ
เอาพี่อาร์ม
ตอนนั้นมันไม่เห็นอะไรหรอกตอนนั้น ขึ้นตรงนี้อะเนาะพระอาทิตย์เนาะ ครับ ลอยฟ้าของที่นี่เราเปิดใหม่
ใช่
จะเปิดใหม่เพราะว่าพวกผมก็ใช้เส้นนั้นอยู่ตอนนี้
เปิดแล้วพี่
ใช่ครับมันเป็นเปิดใหม่ ถ้าไปแบบนี้หัวค่ำ ก็ชัน
ชันก็ชันนะผมไม่เคยกลัวหรอก
ชันไม่กลัวครับ
สนุก อืม
แต่กลัวไม่ได้ไป
ชันไม่ชันชันอย่างเดียวไม่กลัวกลัวมีทรายนั่นแหละครับ
ใช่กลัวทรายทราย
กลัวทรายจริงๆ
ทรายผิวหน้า
ทรายผิวหน้าถ้าทรายผิวหน้าถนนนี่จบเลยนะตีละ ล้มเลยนะครับ
แต่รถเล็กรถใหญ่ก็จบหมดแหละ
ใช่
ทรายครับเพราะว่าเขาทำคอนกรีต ที่ทำ
เนี่ยเวลาขับขึ้นมาผมก็ต้องดูดีๆเลยว่ามีทรายหรือเปล่า
ก็มีตอนนี้
มันจะมีตรงขอบ
โค้งช่วงกลางๆอ่ะ
อ่า ตรงช่วงขอบขอบ แต่ผมไม่ค่อยเข้าตรงขอบไง ผมเข้าตรงกลาง <laughs>
มองไม่เห็นอะไรแล้วพี่น้อง
อืม ว้าว ตอนนี้มีลมมาแล้วครับ เสียงอู้ๆมาเลย ใบไม้เริ่มปลิว บรรยากาศดีๆ ก็ต้องดื่มน้ำแร่ที่ดีครับ เช้านี้ผมดื่มน้ำแร่ยี่ห้อนาวนะครับ โอ้โห กรอกซะเต็มเปี่ยมเลย นี่ยี่ห้อนี้ครับ น้ำนี้ผลิตจากน้ำใต้เทือกเขาภูพานนะครับ พี เอช แปดจุดศูนย์ บวก แล้วก็อัดออกซิเจนเพิ่มขึ้นไปนะครับ นี่ครับดื่ม หาซื้อยากมากครับ น้ำยี่ห้อนี้ เพราะเพิ่งผลิตขายกัน ดื่มแล้วชื่นใจ สุดๆ ไปครับ เดินเล่นกันต่อครับ
ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาประมาณสองโมงเช้านะครับ
โอ้ เราเห็นทะเลเมฆเลยทะเลหมอกเนี่ย โอ้โห เป็นทะเลเมฆแล้ว อื้อหือ ฟินจริงๆ
หอดูดาวและวัดอุณหภูมินะครับ จะเห็นเมฆได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับ ฟินมาก อืม ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ที่เรานอนนะครับ เต็นท์ผมจะเป็นเต็นท์สีส้มตรงนู้นนะต้นไม้บังอยู่